สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว เช็คเลย บัตรคนจน เดือนพฤศจิกายน สองพันสิบสาม ได้เยอะมาก จะพาไปดูการอัปเดตสิทธิ์ของเดือนล่าสุดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบสาม สำหรับคนที่ถือบัตรอยู่แล้ว เพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์ เขตเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ ได้โพสต์แจ้งข่าว แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามที่รัฐบาลได้อนุมัติ เพิ่มวงเงินพิเศษ ให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กว่า สิบสี่ ล้านคนทั่วประเทศ เดือนละ ห้าร้อย บาท จำนวน สาม เดือน วงเล็บ เดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันสิบสาม ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบสาม นี้ จะเติมเงิน ห้าร้อย บาท ให้ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันสิบสาม ซึ่งเมื่อรวมกับวงเงินปกติที่ได้รับทุกเดือนอยู่แล้ว ก็จะได้เป็นคนละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท วงเล็บ ตามเกณฑ์รายได้ สำหรับใช้รูดซื้อสินค้าตลอดเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบสาม รวมเป็น ห้า สิทธิ์ ที่ผู้ถือบัตรใช้ได้โดยประกอบไปด้วยดังนี้ หนึ่ง ซื้อสินค้า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท วงเล็บ ตามเกณฑ์รายได้ สอง ค่าเดินทางรถสาธารณะ วงเล็บ รถบขส รถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถ เอ็ม อาร์ ที ห้าร้อย บาท สาม ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาท วงเล็บ รอบ สาม เดือน สี่ เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม เดือน ให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี ตามมาตรการปัจจุบัน แต่กรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ ในวงเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท ต่อครัวเรือน ต่อเดือน หากใช้เกินวงเงินที่กำหนด ผู้ถือบัตรจะต้องเป็นผู้จ่ายเองทั้งหมด ห้า เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา ให้ใช้น้ำประปาในวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือน ต่อเดือน หากใช้เกินวงเงินผู้ถือบัตรจะต้องเป็นผู้จ่ายเองทั้งหมด ทั้งนี้การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่สำหรับผู้ที่สนใจ ยังคงไม่มีกำหนดที่จะเปิดรับแต่อย่างใด ขอย้ำอีกทีนะครับผม สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ตอนนี้ ยังไม่มีกำหนดเปิดรับสมัครนะครับผม โอเคครับผม อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ